ขอต้อนรับสู่ฤดูการล่าตะโกของเขียว นี่ครับเป็นต้นหนึ่งที่ผมฟัน คือรอยผมเลื่อยสูงไว้นะ มาฟังคีโมกันต่อพี่น้องเลยเมื่อกี้นี่สายเข้าทัวร์มาจองตะโกยังไม่ทันได้เห็นต้นเลยยังไม่ทันได้เห็นเลยว่าตะโกจะคุดแบบไหนโทรมาจองก่อน <laughs> อันนี้หลังการตัดแล้วพี่น้องที่จริงต้นนี้ผมคุดเซตไปแล้วถ่ายคลิปเซตไปแล้วนะสายไม่ขาดเนี่ยพี่น้อง สายไม่ขาด สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับพบกับเขียว Korat Bonsai Farm Kbf ขอต้อนรับสู่ฤดูการล่าตะโกของเขียว คลิปนี้พามาดูตะโกที่ตัดแต่งไว้เมื่อ โอ้ยแดดไม่ดีแสงไม่ได้ <laughs> คลิปนี้พามาดูตะโกที่ผมตัดแต่งไว้เมื่อตั้งแต่คลิปก่อนๆนู้นนะสี่ห้าเดือนหกเดือนที่ที่ผมเริ่มทำคลิป อ่ามาดู หลายท่านบอกว่าโอ้ยเกินนำนานจะเขียวเอ้ยวะ คนบันเทิงพี่น้อง นี่ เห็นไหมมันย้อนแสงเดี๋ยวจะเปลี่ยนหน้ากล้องให้มีทั้งหมดสามต้นที่ผมตัดแต่งไว้ เมื่อเมื่อตอนนั้น เรานี่ มันมันยังไม่สวยเดี๋ยวมาดูกัน คืออยากรอกิ่งแต่ว่ารอไม่ได้เจ้าของนาก็ฟันหนีก่อน <laughs> เดี๋ยวดูกัน นี่ครับเป็นต้นหนึ่งที่ผมฟัน คือรอยผมเลื่อยสูงไว้นะ เลื่อยสูงไว้สงสัยเจ้าของนาเขาฟันเนี่ยรอยกิ่งยังแห้งอยู่เขาทำนาเขาก็ฟันออกเนาะเนี่ยที่ผมมาแสะหาดูรากเอาไว้ คือตอนนั้นมันยัง เป็นตอตรงๆขึ้นไปผมก็อยากให้มัน มีกิ่ง เพราะว่าไม้ต้นเนี้ยมัน มันมีซากความเก่าเนี่ยตัวนี้นะ มันจะลำบากนิดนึงเด้อพี่น้องเพราะว่า มันย้อนแสง นี่อันนี้ผมจะตัดกิ่งออกก่อน ก็ตามนิสัยผมนะครับเป็นคนเวลาขุดไม้อันไหนใช่ยังยังใช้ไม่ได้ผมก็จะตัดแต่งเก็บไว้ ได้ก็เอาไม่ได้ก็เลี้ยวไป หายก็หาไม่ นี่ที่ผมตัดแต่งไว้ อันนี้ตัดออกไปก่อนแล้วกันจะได้เห็น ก็แต่งเอาไว้คณะคันนี้นะแต่งไว้สามต้นสี่ต้น อันนี้เขาเกี่ยวเขาเร็วก็มาได้ นี่ มันย้อนแสงเลยเนาะ ทำไงดีอะพี่น้อง อ่ะเราล้วงนะนี่ก็ไม่ใช่หนาไม้ซะด้วยมันไม่สวยเนี่ยผมตัดสูงไว้ประมาณนี้ นี่ คือมันมีง่ามด้วยผมก็เลยตัดสูงนี่รอยเจ้าของนาใช้มีโต้ฟันเอาไว้เนี่ย มันก็เลยเตี้ยลงมาฉีกก็ก็ลดตำแหน่งไปนิดหน่อยแต่มันก็ยังเหลือตานี่นะ เนี่ยเหลือด้านบนแต่มันก็จะดูขี้เหร่ยังไงไม่รู้ เนี่ยถ้าจะเลี่ยงก็ถ้าเขียงใหม่นะ ช่วงนี้นะ มันก็จะดู เสียเวลาเนาะ แต่ที่ชอบผมเดี๋ยวนี้ผมหาไม้เล็ก โคนกิ้วไม่ใช่โคนกิ้ว ไ<laughs> ม้เล็กโคนเก่าๆอันนี้ก่อนผมจะเอานิ้วแย่เนี่ยผม เอาอะไรสำรวจแย่แล้วนะพี่น้องนะคุยดูแล้วเนี่ยเห็นไหมรอยที่ผมคุยไว้นี่มีเศษราก เนี่ยผมจะด้านนี้เป็นด้านหน้า นี่เดี๋ยวเราเวลาปลูกเนี่ยมันมีรากฝอย เวลาปลูกเราก็ต้องถมอยู่ขึ้นมาประมาณนี้ นี่ นี่ต้นหนึ่งแล้วนะ ต้นหนึ่งคุดแน่นอนต้นนี้ปีนี้เพราะว่าถ้าถ้าปล่อยไว้เดี๋ยวเจ้าของเขาก็ฟันอีก ต้นนี้ก็จะเป็นโคนคู่ เสียทรงแล้วเหมือนกัน นี่ คือมันเป็นง่ามอย่างนี้ สองง่ามเลย ด้วยความที่ตอนนั้นคุดไม่ทันก็ตัดไว้ให้มันเป็นง่ามก็ว่าจะให้มันเป็นพุ่มข้างบนเป็นไม้ โครงสร้างจากป่า เพราะว่าปีชุดที่แล้วมันเอาไม่ทัน นี่ก็รอยโดนเจ้าของนาก็ฟันเหมือนกันนี่ เสียเสียทรง <laughs> แต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บ่นเจ้าของนานะ คือเขาให้คุดนี่ก็บุญละ นี่ต้นที่สาม ต้นที่สามที่ตัดแต่งไว้นี่นะแต่จะหาว่าเขียวขี้โม่ คือเขียวตัดแต่งจริงเป็นคน หาไม้ไปตัดไป นี่ก็รอยเซาะไว้ แต่นี่ไม่รู้ดินมันหายไปไหน เนี่ย ที่รอยผมคุยไว้อยู่ประมาณนี้นะจะเห็นขอบรอยเก่าผม คือจะอยู่ประมาณนี้ นี่ ทำไมถึงเอาต้นนี้ คือเห็นมันมีความเก่าอย่างที่บอกเดี๋ยวนี้ผมเน้นหาไม้ที่มันมีเป็นรอยแผลรอยเก่า ความตั้งใจผมก็จะมีสองทางเลือกให้ลูกค้าเลือกคือเอามาเขียงนี่ทำเป็นไม้เล็กเล่น ก็ต้นประมาณ ขวดกระทิงแดง เนี่ยต้นประมาณเนี่ย เนี่ย ก็จะตัดนี่มันจะได้โค้งมานี่ ขึ้นยอดเนี่ยหรือใครจะชอบแบบนี้ก็ได้แต่นี่ผมตัดเอาไว้ไง เพื่อเป็นทางเลือก โทรศัพท์ดังนี่แก <laughs> พอพอพอเปิดฤดูการล่าปุ๊บโทรศัพท์ดังที่ยิบเลยคือไปโพสเฟซไงว่าจะออกล่าตะโก <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตโทรกลับตามหลังเด้อท่านเออเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน สามต้นเนาะ เดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อนเด้อพี่น้อง มาฟังคีโมกันต่อพี่น้องเลยเมื่อกี้นี่สายเข้าโทรมาจองตะโกยังไม่ทันได้เห็นต้นเลยยังไม่ทันได้เห็นเลยว่าตะโกจะคุดแบบไหนโทรมาจองก่อน <laughs> ก็ขอบคุณพี่น้องนะที่ไว้ใจ <laughs> บนสายสายห้าเออสี่สาย คนละสามต้นห้าต้นไส้ประมาณนี่นี่ที่กำลังคุดเนี่ย ก็ขอบคุณมากครับที่ให้เกียรติให้ความไว้วางใจจองโดยที่ยังไม่ทันได้เห็นไม้เลย แต่ก็ทยอยเด้อพี่น้องเด้อถูกใจไม่ถูกใจก็ ผมก็อยากถ่ายมุมดีๆให้พี่น้องดูนะแต่นี่มันเป็นหัวข้างหน้าอยู่ฝั่งนู้นไม้มันอยู่ฝั่งนี้ ไม้ก็ก็แก๊กก็แก๊กเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามัน มันออกภาคสนามแล้วมันไปเกาะอะไรไม่รู้ขาด เอาต้นนี้ก่อนนี่ตัดออกให้ดูแล้วเมื่อกี้นี่เห็นลกๆใช่ไหม เสียงอันนี้ที่รอยฟันไม่สวยแล้วแหละ เจ้าด้านนี้เป็นด้านหน้าเพราะว่ามันเห็นสันราก เนี่ยเห็นสันรากฝั่งนี้ฝั่งนี้ อันนี้ก็เป็นซากแก่นๆเป๊ก เดี๋ยวนี้หาไม้อย่างเงี้ย สะดวกไม่ใช่อะไรหรอก ส่งง่ายดี ราคาไม่แรงมือใหม่มือเก่าก็เลี้ยงได้เอาไปเสียบหนูก็ได้ นี่เดี๋ยวเขียงตัวนี้นี่เอาตัวนี้เป็นยอด เห็นไหม เพราะว่าตรงนี้มันก็ฟันเฉียงละเสียละ คือแล้วมันก็สูงด้วย อันนี้ก็ต่ำไปถ้ายาวตรงนี้นะความคิดผมต่ำไปเอามันตรงนี้แหละเดี๋ยวเลื่อยเลยพี่น้อง อันนี้หลังการตัดแล้วพี่น้องที่จริงตัวนี้ผมคุดเซตไปแล้วถ่ายคลิปเซตไปแล้วนะสายไม่ขาด สิ่งที่ผมอยากนำเสนอคือการเทคนิคการคุดไม้ที่มันดินเปียกๆทำยังไงไม่ให้ตุ้มเล่าแต่ว่าสายไม้ขาดผมเลยต้องมาทำให้ดูใหม่เอามาวางพื้นให้ดู ก็อาจจะไม่ต่อเนื่องเด้อพี่น้อง คือหลายคนคุดอะมันเป็นดินทรายใช่ไหมร่วนปนทรายเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยคราวนี้ตุ้มมันจะแตกง่ายเทคนิคก็คือที่ผมถ่ายไปแล้วผมลบมานะมันไม่มีเสียงไม้มันขาด เนี่ย คุดครึ่งเดียวฝั่งเดียว สมมติว่าเราคุดแค่ฝั่งทางนี้ ในกรณีที่ไม้แอบหัวคะนาแล้วมันดินมันเปียกมันแฉะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย เอาจนเห็นรากแก้วแล้วเราก็สอดรากเข้าไปตัด ไอ้สอดเลื่อยเข้าไปตัดรากไม่ใช่สอดรากเข้าไปตัดเลื่อย <laughs> จะได้ยินไหมเนาะเนี่ยเออเนี่ยเราตัดตัดปุ๊บ แล้วเราค่อยคุดส่วนที่เหลือ เสียดายมากเลยผมตั้งใจที่จะให้มีความรู้มากเลยนะคลิปเนี่ยคือว่าผมเห็นหลายท่านแบบทักมาถามว่าคุดเป็นดินทรายเป็นดินเหนียวทำไมมันแตกมันร้าวมันอะไรแล้วพี่คุดยังไงมันไม่แตกไม่อะไรผมก็ถ่ายตั้งใจมากเลย แล้วคลิปจะยาวอยู่ประมาณสิบแปดนาที เออพอตั้งใจมากสายไม่ขาดโดยไม่รู้ตัว นี่ ก็อย่างที่บอกคุดแล้วตัดรากตัดรากเสร็จแล้วเราก็คุดอ้อม อืมแล้วเราก็ยกไป ตัดแต่งไอ้ตุ้มเนี่ยผมยกตัดแต่งเสร็จแล้วแหละ ถ่ายคลิปเสร็จแล้ว พอมาไล่เช็คดูเสียงหายไม้ขาด <laughs> นี่ เห็นไหม นี่ ตัดรากไว้อย่างนี้เลย ลงทุนเลยสักตัวพี่น้องไม่แพงเกินไปหรอกถ้าเราคิดจะอยากได้ไม้สวยอยากได้ตุ้มดีๆอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวไปดู หลังการคูดแล้วมันไม่ร้าวไม่แตกเห็นไหมเป็นหลุม มันหายไปหลายนาทีมากเลยที่ที่ตอนที่ผมคูดอะลบไป โอ้ ก็เลยขาดความต่อเนื่องเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็อาจจะเสียงเบาเสียงค่อยเด้อ เนี่ยพี่น้อง ใส่ไม้ขาด <laughs> สามร้อยห้าสิบ <laughs> โอ้ยตายแล้ว ได้เงินเดือนไม่กี่บาท ทำไงดีล่ะซ่อมได้ไหมเนี่ย ก็แต่ตั้งใจถ่ายนะถ่ายอยากให้มีสาระความรู้ ปนๆไปมั่งก็ยังดีสักนิดสักหน่อยนี่หลังจากการคูดแล้วเห็นไหม นี่ นี่เป็นทรงบังคับเลย นี่ขุดแล้วตุ้มไม่มีแตก เป็นดินทรายเปียกๆแต่จะเป็นโพรงหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันเป็นอะไรล่ะ รูมดตะนอย มดตะนอยมันก็จะเป็นโพรง เราก็จะใช้วิธี ไล่มดออกให้หมดแล้วก็เอาดินเนี่ย ยัดเข้าไป นี่สมมุตินะ เนี่ยเราก็จะอุด เพื่อที่จะรักษาตุ้มไม่ให้มันร้าวมันแตก มันแตกมันร้าวแล้วมันโอกาสรอดมันก็น้อยลงกันเนาะพี่น้องเนาะตรงนี้ก็จะได้ความเก่าอย่างนี้ นี่อ้วนๆ คือเดี๋ยวนี้หาไม้สไตล์นี้ผมเพราะว่าลูกค้าเขาก็ชอบแบบนี้ไม้เก่าๆ เป็นทรงเก่าๆนี่โอ้ยผิดพลาดอย่างแรงเลยเลยพี่น้องเลย เพราะว่าตั้งใจจะทำคลิปที่มันมีสาระ ต้องใส่ ทำสาระไม่ได้หรอกพอทำสาระแล้วมีอุปสรรคปัญหาเนี่ยแต่ไม่ขาด ลบทิ้งไป หกเจ็ดนาทีที่นั่งพูดไม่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 มีเสียง <laughs> คืออยาก เอ่อให้ทำให้ดูไม่ที่ขุดแบบเป็นดินร่วนปนทรายขุดยังไงตุ้มไม่ให้แตกเวลาดินมันเปียกขุดยังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวคลิปหน้าเอาใหม่เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ มันไม่ต่อเนื่องก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อคนไหนดูดูมาถึงตอนนี้ก็ ก็ ไม่รู้จะทำยังไงก็มันเพราะว่านี่ก็ใช้ใช้โทรศัพท์ตั้งชิดๆหน้าเจ้าของเลย มันให้มันได้ยินเสียง ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมไปหาไม้ใหม่มาก่อนจะได้มาได้ยินเสียงขี้โม้ชัดๆก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดู สาระมั่งบันเทิงซะส่วนมากขี้โม้ขี้คุยตามภาษาผมนะก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้ช่องเล็กๆส่วนเล็กๆแห่งนี้ต่อไปกับเขียว Korat Bonsai Farm Kbf เดี๋ยวคลิปหน้ามานำเสนอดีๆอยากหาแสงอะไรให้มันได้อย่างชาวบ้านเขาแต่ว่าถ่ายคนเดียวไปก่อนละครับพี่น้องสวัสดีครับผม วันนี้ได้สามต้นอวดแค่ นี่ไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวต้องกลับบ้านละสองโมงสามโมงละร้อน